เป็นมหากาพย์ที่ไม่จบง่ายๆครับสำหรับกรณีพิพาทระหว่างอดีตนางเอกดังอย่างปูมัณฑนาหิมะทองคำกับพิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและอีกหลายๆคนที่มีประเด็นด้วยล่าสุดนะครับสาวปูออกมาโพสต์อีกแล้วหลังได้ของขวัญวันเกิดเป็นหมายศาลมาถึงหน้าบ้านถึง2ฉบับ ปูมัณฑนาครับออกมาโพสต์ว่าวันนี้วันเกิดของปูผู้หญิงเพศแม่ 6 กุมภาพันธ์ตื่นเช้ามาไอ้หนุ่มกรรเชียงและไอ้ทนายตุ๋ยมอบของขวัญวันเกิดให้ถึงหน้าบ้าน2ฉบับหมายศาลที่ศาลอาญารัชดาและศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์และ 23 มีนาคม 69 หมายแรกเป็นของไอ้หนุ่มกรรเชียงหมายที่2เป็นของไอ้ทนายตุ๋ยประเด็นแรกไอ้หนุ่มกรรเชียงกูไม่ได้อนุญาตให้มึงนำชื่อเสียงที่กูสร้างมากว่า 30 ปีและเรื่องส่วนตัวกูไปให้มึงหาในรายการโหนกระสวยของมึง 2 ไอ้หนุ่มกรรเชียงมึงโกหกบิดเบือนข้อเท็จจริงในรายการของมึงจนทำให้ธุรกิจทุกอย่างของกูพังไปต่อไม่ได้ 3 ไอ้หนุ่มกรรเชียงและทนายของมึงพวกมึงทำลายชื่อเสียงกูแล้วพวกมึงยังมีหน้ามาฟ้องกูอีก 4 แล้วทนายประจำรายการโหนกระสวยและทนายเอเวนเจอร์ของมึงมีปัญหาอะไรกับกูมากไหมไอ้ทนายกล้วยก็ตัวหนึ่งละมันเรียกค่าทนายกู 500,000 บาทกูจ่ายเบื้องต้นไป 150,000 กูจ้างให้ว่าความไม่ได้จ้างให้ไปด่าคู่กรณีกูจ่ายมึงแพงขนาดนี้มึงยังไม่กล้าลงลายมือชื่อว่าเป็นทนายให้กูกูเพิ่งมารู้ภายหลังว่ามึงสนิทกับไอ้ทนายเดโชและอีทนายกุ้งแห้งมึงถึงไม่กล้าลงลายมือชื่อว่าเป็นทนายให้กู 5 ไอ้ทนายกล้วยปัจจุบันมึงมีคดีความกับน้อง18แล้วตอนนี้คือไม่มีใครเป็นมือเป็นตีนให้ไอ้หนุ่มกรรเชียงหรือยังไงมึงถึงได้ส่งทนายตุ๋ยมาหาเรื่องกู 6 ไอ้ทนายตุ๋ยกูไม่เคยเจอหน้ามึงไม่เคยรู้จักมึงเจอกันครั้งแรกที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มึงก็มาด่าข่มเหงคุกคามกูเลยนะและไอ้ตุ๋ยตัวมึงเป็นทนายความมึงย่อมรู้ตัวบทกฎหมายดีอยู่แล้วแต่มึงกลับทำผิดกฎหมายในศาลเสียเอง 7 ไอ้ตุ๋ยมึงรุมด่ากูก่อนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มึงยังมีหน้ามาร้องกูละเมิดอำนาจศาลในความจริงแล้วกูต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายร้องมึงละเมิดอำนาจศาลถึงจะถูกและกูก็ได้ขอกล้องวงจรปิดไปแล้วจะได้มาเปิดให้ทุกคนเห็นถึงพฤติกรรมของมึง 8 ไอ้ทนายตุ๋ยถ้ามึงอยากเป็นทนายความให้หนุ่มกรรเชียงมึงก็ควรทำเฉพาะหน้าที่ทนายมึงไม่ได้เป็นคู่ความกับกูมึงอย่าทำเกินหน้าที่ทนายที่มาด่ากูให้ลูกความมึงหรือมึงทำเอาใจไอ้หนุ่มกรรเชียงสภาทนายความต้องเข้าแล้ว 1669 ขอย้ำว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนพวกมึงมายุ่งเรื่องส่วนตัวและประจานละเมิดสิทธิส่วนตัวของกูก่อนสิทธิ์และพวกมึงไปถามในวงการอื่นๆหรือวงการทนายดูว่าเขาพูดถึงพวกมึงอย่างไรมาลุมแกล้งผู้หญิงเพศแม่เพื่อนมึงยังบอกให้มึงทำแค่หน้าที่ทนายไม่ใช่หรอแล้วมึงมาวุ่นวายอะไรกับกูมึงไม่ได้เป็นคู่ความกับกูไอ้จุดๆวันนี้วันเกิดของแม่ปูสิ่งเดียวที่ขอคือความยุติธรรมนำแสดงโดยปูผู้หญิงเพศแม่นางเอกของเรื่องฉบับนางร้ายเพราะละครชีวิตจริงคือละครละครคือชีวิตจริงเรื่องกำลังเข้มข้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามครับภายหลังสาวปูออกมาโพสต์แบบนี้นะครับก็แอบเห็นทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิภาสอภานนท์ครับออกมาโพสต์ลอยๆว่าสมเพศยังคิดไม่ได้ซึ่งก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าหมายถึงอะไรขณะที่ทนายกุ้งครับก็ออกมาโพสต์ลอยๆเช่นกันว่าถ้าป่วยก็ต้องไปรักษาไม่ใช่ออกมาอาละวาดคลุ้มคลั่งอย่าปล่อยปละละเลยรีบโทรแจ้ง1669เดี๋ยวคลั่งหนักด่าชาวบ้านไม่เลิกซึ่งก็มีทางลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีมาคอมเมนต์บอกว่าพกยาก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ Happy Birthday จ้าน้องหมาน้อย